คุณสอนตรงเลยเผยสอนห้าสิบหกบาท เวลาผมฟ้องศาลท่าน
ไม่มีนะครบนะก็จะครบภายในสิ้นเดือนเนี้ยการประชุมบิ๊กซิกก็ของโครงการรอระบบออนไลน์กันเนี่ยทั่วประเทศรายละเอียดการปฏิบัติยังไงก็ก็ก็ต้องรออีกสัก รออีกราย แล้วจะดำเนินการยังไงหรือไม่อย่างไรเราก็ยังยังให้คำตอบไม่ได้แต่ในในผลการปฏิบัติคร่าวๆให้ฟัง
คือในของภาคตะวันออกเนี่ยมีทั้งหมดสิบเอ็ดโรงพักทั่วประเทศเนี่ยมีหนึ่งร้อยหนึ่งโรงพักจังหวัดละ สิบ มีปราจีนมันสองก็เลยเป็นร้อยหนึ่งโดยประมาณนะครับร้อยหนึ่งประมาณในภาพรวมของประเทศไทยเนี่ยเราก็ได้ประมาณ คะแนนยังไม่ชัดแต่ได้ประมาณที่ห้าสิบถึงหกสิบ อ่า เราก็ทำมา ตัวเลขในรายละเอียดของโครงการเนี่ยเดี๋ยวเราได้ตามที่เขาต้องการ เพียงแต่บางจังหวัดมันก็จะมีคะแนน เต็มมั่งไม่เต็มเขาประเมินจากตัวเลขประเมินจากการเกิดเหตุ ว่าเราได้แก้ไขปัญหาได้ไหม และทำครบตามจำนวนไหมมีการตรวจครบจำนวนครั้งไหมในรอบ ในรอบการตรวจ อ่าแปดเรามาเราก็ทำได้ตามเป้าหมายของเขาก็สามารถไปได้ดีของเราก็ทุนทรัพย์ปานกลาง แต่งบประมาณที่เขาให้มาจากการไฟฟ้าเนี่ยเราก็ดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างทำนะเรามีโดรนมีห้องทำงานในเขต เทศบาลเชื่อมกับ ตลาดท่าตูมค่อนข้างจะ perfect ทีนี้ว่าถ้ามันท่าตูมกับศรีมหาโพธิ์เนี่ยมันสามารถเชื่อมกันได้ โดยดูในที่เดียวกันได้ตอนนี้เรายังดูของท่าตูมไม่ได้มีครบในจุดสำคัญตามแยกสำคัญ เดี๋ยวถ้าเลิกประชุมแล้วลองไปดูในห้องวิทยุได้จะมีจอ จอเล็กจอ ต้องไปหานู่นหานี่มาทำ อย่างการเซ็นตู้มาก่อนนะตำรวจก็จะไม่ได้ ก็จะไม่ขวนขวายเท่าไหร่ตอนนี้บังคับในรอบแปดชั่วโมงมันก็ทำ มันเพิ่มภาระให้เราก็จริงแต่ว่ามัน ก็ ต้องขอขอบคุณพวก เราทุกคนบิ๊กซิกทุกคนให้ความร่วมมือบางครั้ง มันก็เป็นการ
แล้วเราก็รู้รู้กันอยู่ทั้งงานทั้งทั้ง ทั้งราชการทั้งเอกชนใช่ไหมครับ เราก็ต้องขอบคุณที่รบกวนช่วยกันว่าให้มันโครงการมันผ่านผ่านสำเร็จลุล่วงไปได้ถึงมันจะไม่ดีนักก็ระดับหนึ่งที่พวกเราก็เป็นหน้าเป็นตาของของพวกเรานะทั้งทั้งโรงพักทั้งก็ทั้งทั้ง อำเภอด้วยเนาะครับก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับขอมีเพิ่มเติมครับถ่ายรูปเนาะ
มีตอนมีข้อสอบสิบสี่ข้อที่ให้เราทำบางคนก็ทำไปแล้ว ได้ได้ทำมีมีตำรวจให้ทำข้อสอบยัง คือจะมีเฉลยให้เลยแหละแต่ว่าก็ต้องทำ เรื่องการถูกหลอกทางออนไลน์ มันเป็นอันดับหนึ่งชนะยาเสพติดไปแล้วแต่เดิมเนี่ยโรงพักเราเนี่ยจะเป็นคดียาเสพติดเนี่ยเป็นอันดับ
อ่า ไม่ต้องรีบ
ถ้าหนึ่งตอบสาม
ไม่ต้อง
เป็นเบอร์ เบอร์นี้ต้องเป็นเป็นเบอร์อะไรจำไม่ได้
อ่า
แต่ที่ที่เป็นแบบแนะนำมาว่า
เข็มแรก
แล้วกี่เข็ม
อันนี้เป็นโครงการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติอย่างผบ.คนปัจจุบันนะครับท่าน
ใช่ครับแล้วก็ บอกในเรื่องของที่ว่า เวลามีเหตุในพื้นที่ของ
ท่านพลเอก
เราเนี่ยมันจะสามารถเดี๋ยวนะ
สุวัสดิ์
ในเรื่องการป้องกันไม่ให้ประชาชนถูกหลอกทางโลกออนไลน์
ครับ
ครับ
แล้วตอนนี้เราทางหาโพธิ์ดำเนินการไงบ้างครับตอนนี้
ตอนนี้เราก็จะออก ไปออกไปพบปะประชาชนตามโครงการต่างๆที่เรามี
ครับ
ตอนเนี้ย
เราก็จะเอาโครงการวัคซีนไซเบอร์
ครับ
ไปประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านเพื่อป้องกันการถูกหลอกลวงครับ
ครับท่าน
ตอนนี้ในในของมหาโพธิ์เราเนี่ยมีพอสมควร
ครับ ครับ
ในเรื่องการประชาชนถูกหลอกในเรื่อง
อืม
หลอกทางออนไลน์ครับ
สถิติแต่ละเดือนนี่เยอะนะฮะที่ชาวบ้านที่มาแจ้งความถูกหลอกเรื่องนี้ฮะ
เป็นจำนวนพอสมควรนะฮะพอสมควรค่อนข้างจะมาก
ครับ
ครับแต่เราก็ได้ป้องกันในระดับหนึ่งก็มีแนวโน้มลดลง
ครับ
ครับ
ท่านคาดว่าโครงการนี้จะสามารถช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้ขนาดไหนครับ
ครับคือประชาชนได้ประโยชน์มากๆเลยครับคือ จาก มันเป็นการป้องกันฮะคนที่ทำตอบครบสิบสี่ข้อที่ถูกต้องเนี่ยจะได้วัคซีนเข็มแรก
ครับ
แล้วก็จะหนึ่งป้องกันการถูกหลอกลวงได้ค่อนข้างในระดับดีครับ
สุดท้ายอยากให้ฝากถึงพี่น้องประชาชนที่อาจจะถูกเป็นเป็นเหยื่อของอาชญากรเหล่านี้ฮะ
ครับปัจจุบันนี้ในในโลกออนไลน์เนี่ยการจะโอนเงินให้ใคร
พี่ให้ลายเซ็นผมยัง ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณที่เสียสละเวลา
หรือจะโอนประโยชน์อะไรให้ใครเนี่ย ต้องดูให้ดีฮะเพราะว่า โอกาสถูกหลอกลวงเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่องจริงเนี่ยประมาณสักสามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือต้องสอบถามผู้รู้สอบถามปรึกษาเจ้าพนักงานตำรวจหรือ ผู้รู้หรือถ้าเราไม่เคยรู้จักเลยกดทิ้งเลย
ครับ
เพราะโดยปกติเนี่ยข่าวสารของทางราชการที่จะมาถึงประชาชนเนี่ย จะเป็นหนังสือลงทะเบียน
อืม
โดยการที่มาจากโทรศัพท์อะไรเงี้ย ส่วนมากจะเป็นการหลอกลวง ครับ
จราจร
โอเค